การสะท้อนและการหักเหของแสงเป็นอย่างไร และมีสมการอะไรที่ใช้ในการคำนวณบ้าง วันนี้เราไปเรียนเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแรกในเรื่องของแสงเชิงรังสีค่ะ พูดง่ายๆก็คือก็ยังเกี่ยวกับแสงนะคะ แต่ว่าไปในส่วนของรังสีแทนนั่นเองนะคะ เรื่องแรกที่พี่จะพูดนะคะ ก็อยู่ในเรื่องของการสะท้อนแล้วก็การหักเหของแสงค่ะ ถ้าน้องอยากจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ น้องต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ และถ้าอยากฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเชิงคลื่นหรือว่าเรื่องอื่นๆ ทั้งวิชาฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ข้างบนได้เลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันที่การสะท้อนของแสงนะคะ การสะท้อนของแสงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อแสงเดินทางไปถึงผิวสะท้อนที่สามารถสะท้อนแสงได้ นะคะ จะเป็นผิวเรียบหรือว่าผิวขรุขระก็ได้นะคะ นั่นหมายความว่า อาจจะมีบางผิวที่ไม่สามารถเกิดการสะท้อนแสงได้ถูกต้องไหมคะเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเฉยๆนะคะ สมมุติว่าพี่ยกตัวอย่างเป็นเราปาลูกบอลเข้ากำแพง ลูกบอลก็จะกระเด้งกลับมาหาเรา อย่างนี้เรียกว่าการสะท้อนของลูกบอล แต่ถ้าเกิดเราปาลูกบอลลงไปในน้ำโคลนแล้ว ตกไปปุ๊บจมลงไปเลยไม่เกิดการสะท้อน นั่นแสดงว่าผิวของน้ำโคลนเนี่ยไม่มีความสามารถในการสะท้อนลูกบอลนั่นเอง แสงก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีบางผิวสะท้อนบางผิวที่ไม่สามารถเกิดการสะท้อนแสงได้นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการสะท้อนของแสงเนี่ยนะคะจะมีกฎเกณฑ์อยู่อย่างนี้นะคะ อันดับแรกน้องต้องรู้จักก่อนว่าเราจะเขียนรังสีของแสงอย่างไร รังสีของแสงเนี่ยก็จะเป็นการเขียนลักษณะคือเป็นเส้นตรง จะเขียนเอียงเขียนแนวไหนก็ได้นะคะ แต่เป็นเส้นนะคะ เราก็มีหัวลูกศร หัวลูกศรแสดงการทิศทางแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงว่าไปทางไหน ในที่นี้นะคะ แสงเคลื่อนที่มาจากบริเวณที่เป็นอากาศ นะคะ หางอยู่ตรงนี้แล้วหัวไปตกกระทบเข้ากับผิวสะท้อนซึ่งเป็นสีเหลือง เห็นไหมคะ แสดงว่าเขากำลังเคลื่อนที่มาจากข้างบน เอียงๆลงมาแล้วก็ตกกระทบที่ผิวสะท้อน จากนั้นก็เกิดการ เปลี่ยนใช่ไหมคะ จากที่หัวทิ่มกลายเป็นหัวพุ่งขึ้น เห็นไหมคะ ด้านบนนี้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นรังสีสะท้อนนะคะ รังสีสะท้อน งั้นถ้าเราพิจารณาง่าย รังสี ตกกระทบก็คือรังสีที่หัวลูกศรเนี่ยไปกระทบที่ผิว รังสีสะท้อนก็คือหัวลูกศรกระเด้งขึ้นมาด้านบน ตรงข้ามกับรังสีตกกระทบนั่นเองนะคะ ทีนี้ นักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็อยากให้เราพิจารณาแบบนี้ค่ะว่า วิธีการพิจารณาคือให้เราสร้างเส้นแนวฉากขึ้นมาที่ผิวสะท้อนนะคะ การสร้างเส้นแนวฉากคือสร้างตรงไหนก็ได้แต่ ตรงที่จะสามารถทำให้เราได้ข้อมูลก็คือ ตรงบริเวณที่ หัวของรังสีตกกระทบนั้นไปตกกระทบอยู่นั่นเองเห็นไหมคะ สร้างตรงนี้เราสมมติว่าหัวของรังสีตกกระทบอยู่ตรงนี้เราก็คงไม่ไปสร้างแนวเส้นแนวฉากอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะนะคะนั้นเส้นแนวฉากแนวฉากเนี่ยองค์ประกอบที่เราจะสร้างเส้นแนวฉากเนี่ยนะคะมีอยู่สามอย่างคือผิวสะท้อนเอ้ยมีอยู่สองอย่างคือบริเวณผิวสะท้อนกับหัวลูกศรที่เป็นหัวของรังสีตกกระทบนั่นเองนะคะแล้วลากเส้นเนี่ยก็ลากให้เป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะเพราะว่าชื่อเขาคือเส้นแนวฉากนะคะเป็นเส้นประหรือเป็นเส้นตรงอะไรก็ได้แต่ว่าลากให้ตั้งฉากกับผิวสะท้อนณจุดนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าลักษณะของผิวเปลี่ยนไปเป็นผิวโค้งผิวขรุขระอะไรก็แล้วแต่นะคะ เส้นแนวฉากไม่จำเป็นต้องตั้งอย่างนี้นะคะอาจจะเอียงยังไงก็ได้แต่ขอว่าให้จุดตรงนั้นของเขาเนี่ยตรงเส้นแนวฉากเนี่ยจุดที่เขากระทำที่ผิวสะท้อนเนี่ยมันตั้งฉากกันแค่นั้นเองนั้นลักษณะผิวเปลี่ยนไป การวางแนวของเส้นแนวฉากก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่เขาจะตั้งฉากกับผิวสะท้อนเสมอนะคะอ่า ต่อมาค่ะ ถ้าเราวัดมุมนะคะจากเส้นแนวฉากไปยังนะคะ รังสีตกกระทบนี่ลากจากตรงนี้ไปยังผิวรังสีตกกระทบเขาจะเรียกว่ามุมตกกระทบให้เป็นเซตาหนึ่ง แต่ถ้าเราวัดมุมจากแนวฉากนะคะไปยังรังสีสะท้อนเขาก็จะเรียกว่ามุมสะท้อนหรือว่าเซตาสองนั่นเองนะคะ และจากการวัดมุมตกกระทบและก็มุมสะท้อนปรากฏว่าจะเท่ากันเสมอเลยค่ะ ถ้ามุมตกกระทบเป็นสามสิบมุมสะท้อนก็สามสิบด้วยมุมตกกระทบเป็นสี่สิบห้ามุมสะท้อนก็สี่สิบห้าด้วยงั้นเราก็จะได้กฎการสะท้อนว่ามุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ นะคะเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสองนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือรังสีกระทบตกกระทบรังสีสะท้อนแล้วก็เส้นแนวฉากเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกัน ต่อมาค่ะการหักเหของแสงนะคะ การหักเหของแสงเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่งแล้วเปลี่ยนแนวทางไปจากเดิม นะคะการเปลี่ยนแนวทางของเขาเนี่ยเกิดได้อย่างไรเกิดเมื่อจากอัตราเร็วของคลื่นแสงในตัวกลางแต่ละชนิดไม่เท่ากัน อ่าเรารู้ใช่ไหมคะว่าแสงเดินทางมาจากสูญญากาศเนี่ยนะคะมีอัตราเร็วโดยประมาณนะคะสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีแต่ถ้าเขาเดินทางผ่านน้ำนะคะหรือว่าเดินทางผ่านวัสดุที่เป็นของแข็งถ้าเขาผ่านเข้าไปได้เนี่ยอัตราเร็วเขาก็จะเปลี่ยนไป นั้นการที่อัตราเร็วเขาเปลี่ยนไปเนี่ยก็เลยทำให้รังสีของแสงเนี่ยเปลี่ยนแนวทางการเคลื่อนที่ด้วยนั่นเองนะคะวาดภาพเพื่อให้เข้าใจง่ายค่ะ สมมุติว่าแสงเดินทางมาจากอากาศ รังสีตกกระทบก็คือตกกระทบบนผิวอ่าในที่นี้ผิวในที่ก็คือแก้วนะคะแสงมีความสามารถทะลุผ่านแก้วเข้าไปได้แต่ไม่ใช่ว่าผ่านแล้วเดินทางเป็นเส้นเหมือนเดิมต่อไปไม่ใช่ค่ะ แนวทางการเคลื่อนที่ของเขาดันเบี่ยงลงมาตรงนี้เห็นไหมคะอย่างนี้เขาเรียกรังสีอย่างนี้ว่ารังสีหักเหเพราะรังสี ที่เปลี่ยนไปนะคะเมื่อไปเทียบกับตอนแรกไม่เหมือนเดิมเห็นไหมคะแนวทางเขาเปลี่ยนไปแนวทางการเคลื่อนที่ของเขาเปลี่ยนไปอย่างนี้เรียกว่ารังสีหักเหนะคะเกิดมาจากอะไร แสงเดินทางผ่านอากาศกับผ่านแก้วมีความเร็วไม่เท่ากันนั่นเองก็เลยทำให้เป็นผลของการที่เกิดการหักเหหรือว่าเปลี่ยนแนวทางการเคลื่อนที่ของแสงไปนะคะ อ่าเราจะเห็นเซตาหนึ่งกับเซตาสองใช่ไหมคะเซตาหนึ่งในที่นี้ก็เหมือนกับเรื่องการสะท้อนเลยค่ะก็คือรังสีตกกระทบ แต่เซตาสองในเรื่องของการหักเหจะเป็นรังสีหักเหแทนแต่ในเรื่องสะท้อนจะเป็นรังสีสะท้อนนะคะเนาะเขาก็จะใช้เป็นหนึ่งกับสองนั่นแหละน้องๆก็น้องก็ดูเหตุการณ์เอาแล้วกันนะคะว่าเป็นแบบสะท้อนหรือว่าหักเหนะคะทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ค่ะ เนื่องจากว่าแสงเดินทางผ่านตัวกลางต่างๆเนี่ย ได้ได้ความเร็วไม่เท่ากันดังนั้นเขาก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เอาไว้ใช้เปรียบเทียบได้นะคะสิ่งนั้นก็คือดัชนีหักเหนั่นเอง ดัชนีหักเหของแสงของตัวกลางนะคะก็คือสมมุติว่าแสงเดินทางผ่านอากาศมีดัชนีหักเหเท่าไหร่แสงเดินทางผ่านแก้วเท่าไหร่ผ่าน น้ำเท่าไหร่แบบนี้นะคะนั้นดัชนีหักเหของตัวกลางเนี่ยหาได้จากอะไรดัชนีหักเหเนี่ยเขาจะใช้ตัวแปรเป็นตัว n เล็ก จะหาได้จากเอาอัตราเร็วของแสงในสูญญากาศที่พี่พูดไปแล้วนะคะมีค่าประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเนี่ยหารด้วยอัตราเร็วแสงในตัวกลางนะคะโดยปกติค่า c ตัวนี้เราต้องจำให้ได้นะคะอัตราเร็วแสงในสูญญากาศเพราะว่าใช้ในเรื่องของเคมีด้วยเป็นเรื่องแรกเลยแหละนะคะในเรื่องของอะตอมเนาะนะคะใช้ด้วยแล้วก็ฟิสิกส์ก็ยังใช้อีกนะคะ ดังนั้นก็จำจำไปเลยดีกว่าเนาะส่วน v เนี่ยอัตราเร็วแสงในตัวกลางเนี่ยเราคงมานั่งท่องไม่ได้นะคะโจทย์อาจจะให้มาหรืออาจจะให้หาก็ได้เนาะนั้นจำว่า หาดัชนีหักเหของแสงดัชนีหักเหแสงของตัวกลางนะคะเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางต่างๆเนี่ยจะมีดัชนีหักเหเท่าไหร่เอาอัตราเร็วแสงในสูญญากาศหรือสามคูณสิบกำลังแปดหารด้วยอัตราเร็วแสงในตัวกลางนั้นนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะให้น้องเข้าใจอะคะดัชนีหักเหแสงเนี่ยนอกจากว่าจะขึ้นอยู่กับ ตัวกลางแล้วเนี่ยนะคะยังขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นของแสงด้วยนะคะเมื่อความยาวคลื่นของแสงเปลี่ยนไปดัชนีหักเหแสงในตัวกลางเดียวกันก็เปลี่ยนไปด้วย นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติในแก้วเนี่ยนะคะใช้ ความยาวคลื่นแสงค่าหนึ่งมีดัชนีหักเหแสงค่าหนึ่งแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนความยาวคลื่น ไปแต่ว่าไปวัดในแก้วเหมือนเดิม ค่าดัชนีหักเหของแสงก็เปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเจอในหนังสือเนี่ยในตารางหรือว่าในตัวของโจทย์เองเขามักจะบอกค่าความยาวคลื่นของแสงมาด้วย นั้นจริงๆแล้วค่านี้ไม่ได้ ไม่ได้จะนำไปคิดนะคะไม่ได้จะนำไปคิดแค่บอกมาว่าอันเนี้ยเขาเอามาจากข้อมูลจริงนะคะ ต่อมาค่ะ กฎการหักเหของแสงนะคะคิดหรือว่ากฎของสเนลนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านที่ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะได้กฎการหักเหแสงมาดังนี้ค่ะ เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง sin เซตาสอง เอ็น หนึ่ง คืออะไรคะ เอ็น หนึ่ง ก็คือดัชนีหักเหแสงในตัวกลางที่หนึ่งนะคะแล้วก็ sin เซตาหนึ่งก็คือมุม sin ของมุมตกกระทบใช่ไหมคะเซตาหนึ่งคือมุมตกกระทบเท่ากับ เอ็น สอง ก็คือดัชนีหักเหสองขอโทษทีค่ะดัชนีหักเหแสงในตัวกลางที่สองคูณกับ sin เซตาสองก็คือมุมหักเหนั่นเองนะคะแบบนี้นะพอเราจำก็คือ เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่ง เอ็น สอง sin เซตาสองห้อยหนึ่งก็คือตัวกลางที่หนึ่งห้อยสองคือตัวกลางที่สองนะคะห้อยหนึ่งเป็นตกกระทบห้อยสองเป็นหักเหนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเราวาดรูปประกอบนะคะเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ถ้ารังสีเดินทางผ่านอากาศก็จะมีรังสีตกกระทบค่าหนึ่งเดินทางผ่านแก้วก็จะเกิดการหักเห จะเห็นว่ามุมหักเหเนี่ยเขาจะทำไมคะเข้ามาอยู่ใกล้กับเส้นแนวฉากเนี่ยมากขึ้นคือเบน เส้นแนวฉากอยู่ตรงนี้นะ หดลงมาใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารังสีตกกระทบ จากแก้วแล้วไปอากาศเห็นไหมจากกลางออกกลางออกเห็นไหมคะมุมเซตาสองหรือมุมหรือว่ามุมหักเหเนี่ยนะคะจะกลางออกเมื่อเปรียบเทียบกับการที่แสงเดินทางจากอากาศมาแก้วนั้นเราสามารถเปรียบเทียบได้อย่างนี้ค่ะ แสงเคลื่อนที่จากดัชนีหักเหน้อยในที่นี้ก็คืออากาศ นะคะ ไปยังดัชนีหักเหมากกว่าก็คือแก้วอันนี้เป็นข้อมูลจากในตารางนะคะแก้วมีดัชนีหักเหแสงมากกว่าอากาศเนาะจะทำให้มุมหักเหหรือว่าเซตาสองนั้นน้อยกว่ามุมตกกระทบเซตาหนึ่งนั่นเอง แต่ในทางกลับกันค่ะนะคะถ้าแสงเคลื่อนที่จากดัชนีหักเหมากหรือว่าจากแก้วเนี่ยนะคะไปยังดัชนีหักเหน้อยหรือว่าอากาศเนี่ยมุมหักเหหรือว่าเซตาสองเนี่ยจะมากนะคะกว่ามุมตกกระทบเซตาหนึ่งนั่นเอง พูดง่ายๆคือจาก n น้อยไป n มากมุมหักเหจะแคบลงนะคะหรือว่าเล็กลงแต่จาก n มากไป n น้อยมุมหักเหก็จะโตขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อเทียบกับเส้นแนวกลางนะ อ่าต่อมาค่ะยังไม่จบนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะแสงเนี่ยพอเขาเดินทางไปตกกระทบตัวกลางเนี่ยจะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นสองอย่างเสมอคือการสะท้อนแล้วก็การหักเห แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แสงเดินทางผ่านตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่งแต่ไม่เกิดการหักเหเลยจะเรียกว่าปรากฏการณ์นี้คือการสะท้อนกลับหมดคือไม่สามารถ ลงไปที่ตัวกลางนั้นได้เลยนะคะมีแค่การสะท้อนกลับขึ้นมาเท่านั้นจะเรียกว่าการสะท้อนกลับหมดการสะท้อนกลับหมดจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันดับแรกเราพิจารณาสมการของกฎของสเนลก่อน เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง sin เซตาสองเขาบอกว่า มุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเท่ากับเก้าสิบองศาเรียกว่ามุมวิกฤต มุม มุมหักเหเก้าสิบองศาหมายความว่า มุมหักเหนั้นน่ะเลียบไปกับผิวรอยต่อใช่ไหมคะเลียบไปกับผิวรอยต่อแสดงว่ามันไม่มีการหักเหลงไปข้างล่างเลยมันเลียบไปกับผิวรอยต่อ แล้วนะคะอย่างเงี้ยเรียกว่ามุมวิกฤตนะคะ แล้วก็มุมตกกระทบที่มากกว่ามุมวิกฤตจะทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมดนั้นเราต้องหาก่อนว่ามุมวิกฤตคืออะไรพูดง่ายคือนะคะ มุมวิกฤตเนี่ยก็คือการหาเซตาหนึ่งนั่นเองว่าคือเท่าไหร่โดยมุม หักเหที่เกิดขึ้นเราจะแทนเซตาสองด้วยเก้าสิบองศานะคะน้องดูนะคะ sin n sin เซตาหนึ่ง n หนึ่งกับ n สองเนี่ยมีค่าต่างกันอยู่แล้วเราไม่สนใจเราสนใจที่เซตานะคะ sin เซตาหนึ่งเราต้องการว่ามุมตกกระทบเท่าไหร่จึงทำให้มุมหักเหเป็นเก้าสิบแล้วแทน sin เซตาสองด้วยเก้าสิบ sin เก้าสิบก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ sin เก้าสิบก็คือหนึ่งดังนั้นเราก็จะได้สูตรว่า sin เซตา c จริงๆเซตา c ก็คือเซตาหนึ่งนั่นแหละนะเพราะว่าคือมุมตกกระทบนะคะแต่มุมตกกระทบอันเนี้ยเป็นมุมที่ทำให้มุมหักเหเป็นเก้าสิบองศาเราก็เลยเขียนเป็นห้อย C C ก็คือ critical ซึ่งแปลว่าวิกฤตนะคะจะเท่ากับ เอ็น สอง เพราะว่า sin เซตาสองเนี่ยตรงนี้กลายเป็นหนึ่งไปแล้วเนาะก็จะเหลือ เอ็น สอง แล้วเราก็ย้าย เอ็น หนึ่ง ลงมาหาเห็นไหมคะก็จะเป็น เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเซตาห้อยหนึ่งกลายเป็นเซตา C ซะนะคะพูดง่ายๆคือมุมวิกฤตก็คือมุมของรังสีตกกระทบแต่รังสีตกกระทบนั้นทำให้เกิดมุมหักเหเป็นเก้าสิบองศา เราใช้สมการนี้ในการคำนวณก็ได้แต่และแทนไซน์เซตาสองเป็น เอ่อขอโทษทีค่ะแทนเซตาสองเป็นเก้าสิบองศา หรือบางคนก็จะจำแยกเลยว่าหามุมตกกระทบหาได้จาก n ไซน์เซตา c เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวพี่เนี่ย พี่ไม่ชอบจำสูตรเพิ่มเติมนะคะจะจำเป็นแค่อันเดียวไปเลยแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมุมวิกฤตก็คือเซตาสองเป็นเก้าสิบไงเราก็แทนตรงนี้เป็นเก้าสิบแล้วค่อยย้ายข้างหาเซตาหนึ่งแทนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะดูโจทย์นะคะแสงเดินทางจากอากาศเข้าสู่วัตถุโปร่งใสดังรูปจงหาดัชนีหักเหแสงของวัตถุนี้กำหนดให้อากาศมีดัชนีหักเหแสงเท่ากับหนึ่งนะคะอ่า ทำไงคะเข้าสู่เลยค่ะ เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง sin เซตาสองนะคะเราต้องการหาดัชนีหักเหแสงของวัตถุใช่ไหมอ่ะดูก่อนค่ะอันนี้เป็นรูปที่ให้มา แสงเดินทางจากอากาศนะคะแล้วก็ออกไปยังวัตถุดังนั้นมุมตกกระทบนะคะมุมตกกระทบเวลาดูดูว่าอันไหนคือตกกระทบให้ดูที่ผิวรอยต่อค่ะและลูกศรจิ้มไปที่ผิวรอยต่ออันไหนอันนั้นคือมุมตกกระทบแสดงว่ามุมตกกระทบเป็นรังสีที่มาจากอากาศนั่นเองนั้นฝั่งเนี้ย เซฝั่งที่ห้อยหนึ่งเนี่ยเป็นของอากาศส่วนฝั่งที่ห้อยสองเนี่ยเป็นของวัตถุนั่นเองนะคะงั้น เอ็น หนึ่ง นี้เราก็ต้องแทนเป็น n อากาศใช่ไหมเราก็แทนด้วยหนึ่งนะคะเพราะโจทย์ให้มาแล้วก็ไซน์เซตาหนึ่งเห็นไหมคะ รังสีตกกระทบด้วยมุมสามสิบองศาก็แทนด้วยไซน์สามสิบองศาแล้วก็ เอ็น สอง เราต้องการจะหาเนาะไซน์เซตาสองก็โจทย์ก็ให้มาจากรูปแล้วก็คือสี่สิบห้าองศา แทนค่านะคะ หนึ่งคูณไซน์สามสิบก็กลายเป็นไซน์สามสิบใช่ไหมเนาะแล้วไซน์สามสิบก็ได้หนึ่งส่วนสองนะคะพี่ใช้วิธีการหักนิ้วเอานะคะได้หนึ่งส่วนสองนะคะ เอ็น สอง ติดเอาไว้ไซน์สี่สิบห้าก็คือ รูทสองส่วนสองไซน์สี่สิบห้าเนี่ยมันมีสองค่าที่เราจำได้คือ รูทสองส่วนสองหรือว่าหนึ่งส่วน รูทสองก็ได้แต่พี่ชอบใช้ รูทสองส่วนสองนะคะหา เอ็น สอง ทำยังไงคะเอาย้ายสองอันนี้ขึ้นไปคูณใช่ไหมคะสองส่วนสองก็กลายเป็นหนึ่งถูกไหมกลายเป็นหนึ่งแล้วย้ายรูทสองลงมาหารก็กลายเป็น เอ็น สอง เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง หนึ่งส่วนรูทสองเนี่ยก็คำนวณโดยการกดเครื่องคิดเลขหรือว่าน้องจะแทนรูทสองเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ได้หนึ่งหารด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ หรือว่ากดเครื่องคิดเลขหนึ่งส่วนรูทสองได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อสองบอกว่าจงหามุมวิกฤตของเพชรนะคะเมื่อแสงเคลื่อนที่จากเพชรมายังน้ำถ้ากำหนดให้ดัชนีหักเหของเพชรและน้ำเท่ากับ สองจุดสองสี่ และ หนึ่งจุดสามสาม ตามลำดับอ่าอันนี้เป็นรูปที่โจทย์ไม่ได้ให้มานะคะแต่พี่วาดขึ้นมาเองพี่วาดขึ้นมาเองนะคะมุมวิกฤตคืออะไรคะมุมวิกฤตก็คือมุมตกกระทบซึ่งทำให้มุมหักเหเป็นมุมเก้าสิบองศานั่นเองเห็นไหมอันนี้คือหักเหเก้าสิบ เก้าสิบยังไงเวลาเราหามุมหักเหทำไงคะเราก็ วัดมุมจากเส้นแนวกลางมายังรังสีหักเหเห็นไหมคะตรงนี้คือเก้าสิบองศาพอดีนะคะดังนั้นเนี่ย มุมวิกฤตก็คือมุมที่ตกที่เริ่มจากเพชรแล้วก็มายังตกมายังรอยต่อของน้ำนั่นเองนะคะงั้นสามารถทำได้สองอย่างนะคะใช้สูตรสำเร็จของมันเลยก็ได้หรือว่าถ้าจำสูตรสำเร็จไม่ได้ให้จำกฎของสเนลไปเลยก็คือ เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง sin เซตาสองการหามุมวิกฤตของเพชรก็คือหาเซตาหนึ่งหรือว่ามุมตกกระทบของเพชรนั่นเองนะคะมุมตกกระทบของแสงนั่นเองนะคะ อ่ะงั้น เอ็น หนึ่ง ฝั่งที่ห้อยหนึ่งเนี่ยเป็นของเพชรส่วนฝั่งที่ห้อยสองนะคะเป็นของน้ำทำไมถึงรู้อย่างนั้นเพราะว่าแสงเดินทางผ่านจากเพชรมาก่อนนะคะแล้วก็มายังผิวรอยต่อระหว่างเพชรกับน้ำอันนี้เราเรียกว่ามุมตกกระทบนะคะอัน เอ็น หนึ่ง แทนด้วยของเพชรคือ สองจุดสองสี่ ไซน์เซตาหนึ่งเราต้องการจะหาติดเอาไว้ เอ็น สอง แทนด้วยของน้ำคือ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็ไซน์เซตาสองเซตาสองแทนด้วยเก้าสิบค่ะเพราะว่ามุมหักเหจะกลายเป็นเก้าสิบองศา ทีนี้ไซน์เก้าสิบก็คือหนึ่งพจน์นี้เป็นหนึ่งไปละนั้นฝั่งขวามือจะเหลือ หนึ่งจุดสามสาม เราต้องการหาไซน์เซตาหนึ่งเราย้าย สองจุดสองสี่ มาหารค่ะไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม หารด้วย สองจุดสองสี่ หารกันได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ ค่ะ ทีนี้เราจะหาค่าเซตาใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเนาะเราจะสามารถตอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะเซตาหนึ่งเท่ากับไซน์ยกกำลังลบหนึ่งวงเล็บ ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ เขาจะอ่านตรงนี้ว่า arc sin นะคะ arc sin ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ แต่ว่าพี่ใช้เครื่องคิดเลขกดปุ๊บหรือว่าน้องสามารถดูในหนังสือของสสวทด้านหลังนะคะเขาจะมีค่า arc sin มาให้ค่ะได้เซตาประมาณ สามสิบหกจุดสี่ นั่นเองก็หมายความว่ามุมวิกฤตของเพชรเท่ากับ สามสิบหกจุดสี่ องศานะคะ หรือน้องบางคนจำสูตรได้เราก็หาเลยอะไรคะเซไซเซตา c เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ก็คือดัชนีหักเหของดัชนีหักเห ของ อ่ารังสีหักเหในที่นี้คือไปหักเหตรงน้ำเราก็แทน เอ็น สอง ด้วย หนึ่งจุดสามสาม นะคะ เอ็น หนึ่ง ก็คือเป็นดัชนีหักเหของรังสีตกกระทบแล้วก็แทน เอ็น หนึ่ง ด้วย สองจุดสองสี่ เหมือนกันค่ะตรงเนี้ยเห็นไหมเพราะว่าพจน์ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นหนึ่งไปแล้วงั้น sin เซตา c เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพี่เป็นอย่างที่บอกพี่เป็นคนไม่ชอบจำสูตรเพิ่มถ้าอันไหนเหมือนกันเราก็จำไปเลยว่าอ๋อใช้กฎของสเนลเหมือนกันนั่นแหละแต่ข้อมีเงื่อนไขว่า sin เซตาสองเป็นเก้าสิบองศา เราก็คิดเลขปกตินั่นเองนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะกฎการสะท้อนก็คือเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสองหรือว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนั่นเองส่วนกฎการหักเหก็คือ เอ็น หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง sin เซตาสองนะคะซึ่งกฎการหักเหนั้นก็คือกฎของสเนลนั่นเองค่ะส่วนมุมวิกฤตก็คือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเห หรือว่ามุมเซตาสองเนี่ยเป็นเก้าสิบองศานั่นเองนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ได้อยากเก็บไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์นะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องๆด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ